ครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ พาทุกคนนะครับ ผมมา ปักเบ็ดนะครับ ผมหากับข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่ายังเป็นสถานการณ์โควิดอยู่นะครับ พวก คลิปกินเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำลงนะครับ เพราะว่าตามตลาดตามอะไรอย่างเงี้ยก็หาซื้อของยากนะครับ ก็เลยออกมาปักเบ็ดหากับข้าวพอได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็มาหมายอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้าน เหมือนเดิมนะครับ พอดีว่า 2-3 วันมาเนี่ยครับ ก็คือน้ำ ปล่อยมาจากเขื่อนนะครับ เยอะเลยนะครับ เข้ามาในคลองหมู่บ้านเข้าอ่างเนี่ย ปกติเนี่ยแห้งเลยครับ ตอนนี้ก็คือ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า ปลามันจะกินหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากเวลาน้ำขึ้นเนี่ย มันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ คือจริงๆอาจจะใช้เป็นเหยื่อลูกปลานะครับ แต่ว่าลูกปลามันหายากนะครับ ไม่ค่อยมีได้มาแค่ตัวเดียวเองครับ ก็ได้หอยมาหน่อยนึงครับหอยเชอรี่ครับ 4-5 ตัว แล้วก็จะผสมกับไส้เดือนด้วย เพราะว่าเหยื่อไส้เดือนเนี่ยผมลองมาหลายครั้งแล้วไม่เคยได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเกี่ยวกับตัวเบ็ดเนี่ยปลาเล็กอ่ะมันก็จะเข้ามาตอดกินหมด ไม่ทันถึงปลาใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ครับแล้วก็ตรงนี้จะใช้เป็นหอยเชอรี่นะครับนี่มันตัวเล็กมากเลยครับ ผมเลยใช้2ตัวนะครับ เกี่ยว กับตัวเบ็ดอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเหยื่อยังไม่ทันลงเลยนะครับ ลูกค้าเรามารอแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนะตรง นู้นนะครับ เอ้ยนู่นนู่นนู่น นู่นนู่น นู่นนะครับ ตรงบริเวณตรงนู้นนะครับ ผมพยายามจะซูมให้นะครับนะ นู่นนะครับ มารออยู่นู่นนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะตรงหญ้าไอ้ที่ไหวอยู่นะครับ เนี่ยบริเวณนี้ครับ มารอเราแล้วครับ นู่นไปแล้วครับลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับเนี่ย ลงไปแล้วครับ มารอกินเหยื่อแล้วนะครับ <laughs> ผมว่าจะปักตรงนี้สักหน่อยสงสัย โดนตัวนี้แน่ครับ ทุกคนครับหลังนี้ครับปลาไหลนะครับ <laughs> ปลาไหลกิน นี่ ปลาไหลกิน โอ้ โห นี่ครับทุกคน ปลาไหลกิน เหยื่อไส้เดือนนะครับ อ้าวแล้วครับผม มีแต้มแล้วครับ <laughs> ไม่แห้วนะครับไม่แห้ว นี่ โอ้ มีแต้มครับมีแต้ม นี่ครับเบ็ดโฟมครับผมเหยื่อไส้เดือน ทำงานครับปลาไหลครับผมหนึ่งแต้มครับผม เมื่อกี้ ตอนที่มาปักทีแรกนี่ก็กะว่าโอ้ถ้าไม่มา เที่ยวดูนี่น่าจะเสร็จ ตะกรวดแน่เลยครับเพราะตอนมาตะกรวดอยู่ตรงที่ปักเบ็ดเลยครับกระโดดน้ำตู้มเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาก็ กระโดดน้ำ เหมือนกันครับโดดตู้มมาเลยก็เลย ลองยกอันนี้ดูครับกินแบบไม่ได้ดึงมากนะครับ โฟมนี่คือยังอยู่กับที่เฉยๆนะผมไปเอามือหยิบดูอ้าว ติดครับผม ไม่ดึงนะครับตัวนี้มันไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคครับผมแต่ว่าอันนี้คงต้องตัดนะครับเพราะว่า กลืนไปเลยครับโอเคเดี๋ยวเอามาปักต่อครับผม ครับก็เดี๋ยวตรงนี้ปักต่อนะครับ เดี๋ยวครับเกี่ยวไส้เดือน ลองดูครับ ว่าจะ มีแต้มอีกหรือเปล่าครับผม ครับก็ต้องมาลุ้นดูกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องมาเก็บอีกทีมาดูอีกทีตอนเช้านะครับถ้าปลาติดเนี่ย อาจจะโดนกินนะครับ เพราะว่า ตะกรวดมันอยู่มุมนี้ครับขึ้นมานอนมุมตรงนี้นะครับเนี่ยใต้ป่าเนี่ยตรงเนี้ย ผมมาปักกับเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นมาเกยบนบกเลยโดดน้ำตู้มคือถ้าปลาติดเนี่ยแล้วเราไม่ได้ มาดูเนี่ยครับแน่นอนครับหาย ก็เดี๋ยวมาลุ้นพรุ่งนี้กันครับ ครับผมตอนนี้ก็ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด25 หลังนะครับผมก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้า <laughs> มาลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับก็ ปักในอ่างด้วยแล้วก็ในคลองด้วยแล้วก็ในนาข้าวด้วยนะครับ แต่ว่าในคลองน้ำมันเสียนะครับ ในอ่างน้ำก็เสียนะครับไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า นะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณ 5:30 กว่าแล้วนะครับใกล้ๆจะ6 โมงแล้วนะครับก็พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยครับ แดดแรงมากครับวันนี้ก่อนผมจะออกมาเนี่ยฝนมันตกไปพักนึงครับแล้วก็หยุดทีแรกผมกะจะไม่ออกมาแล้วแหละ ก็เลยวัดดวงดูพอออกมาก็แดดแรงมากครับแดดแรงจริงๆนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ หลังนี้โดนนะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับเห็นดึง โฟมอยู่นะครับ มาครับมาครับโอ้โห นี่ ตายเถอะพระเจ้า สุดยอดเลยครับ ทุกคนดูตัวปลาดิครับ ดูตัวปลาดิครับ ดูตัวปลา <laughs> ทุกคนดูตัวปลา <laughs> โอ้ย หลังนี้ก็โดนนะครับดูขวดจมเลยครับ หัวจมลงไปเลยครับแต่ไม่อยู่นะครับเพราะว่าปลามันดึงลงไปติดกอหญ้านะครับโอ้เสียดายมาก ครับผมก็สรุปผลงานนะครับเช้านี้ก็ได้ปลาช่อน ตัวเล็กตัวเดียวนะครับแล้วก็อีก2ตัวนะครับหลุดนะครับเพราะว่า ปลากินแล้วก็ลากลงไปติดกับหญ้านะครับ ก็เลยไม่ได้ตัว นะครับผม แล้วก็เช้านี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่าฝนตกครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับแล้วก็ฟ้าก็ร้องนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้มา ใหม่รอบหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ